สวัสดีครับ แป๊ะอะไหล่ยนต์ปราจีนครับ ตัวนี้ครับเป็น Mitsubishi นะครับ จี สามห้าศูนย์ แอล นะครับ ชนปั๊ม วาย เอส สามศูนย์หนึ่ง มานะครับ ปั๊มตัวนี้น่าจะเป็นเซรามิกนะครับ ลูกสูบเซรามิก ไม่ใช้จาระบีนะครับ ใช้น้ำมันอย่างเดียวนะครับ ตัวนี้นะครับ แท่นก็เป็นสแตนเลสนะครับ สแตนเลสหรือเป็นซีเนียมไม่รู้นะครับ ครับ อ่าทดสอบให้ดูครับ ความแรง โอ้ย นี่นะเหมือนกับใช้ใช้ แรงครับ นิ่มเลย ก็ไปซักมาครับตัวนี้แรงครับ ไม่มีหลุดไม่มีรั่ว น้ำออกเต็มครับตัวน้ำออกเต็ม